สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ เราก็จะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอลนอร์เวย์นะครับ คู่ระหว่างอาเลซุน FK นะครับ พบสตอมแมนนะครับ มาดูที่เรทราคาเริ่มต้นกันนะครับ อาเลซุนเจ้าบ้านนะครับ ต่อ ลูกครึ่งควบ2นะครับ เรทราคา ปัจจุบันต่อถึง 2 ลูกนะครับ ตอนนี้ ราคาสูงอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับ เจ้าบ้านนะครับ อยู่อันดับ 3 นะครับ แข่ง 19 นัดนะครับ ชนะ 11 นัดนะครับ เสมอ 5 แพ้ 3 นะครับ มี 38 แต้มนะครับ ฝั่งเยือนก็แข่ง 19 นัดนะครับ ชนะ 2 เสมอ 10 นะครับ แพ้ 7 นะครับ หาชัยชนะยากมากเหมือนกันนะครับ สถิติที่พบกันมาก็ ค่อนข้างเป็นบอลสูงซะส่วนใหญ่นะครับ สูง 3 ต่ำ 2 นะครับ เจ้าบ้านก็จะชนะซะส่วนใหญ่นะครับ ไปดูนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับ เจ้าบ้านก็ เตะบอลถ้วยนะครับ ก็เสมอ 1-1 นะครับผม ในลีกของเขาก็กดมาถือว่า 6-2 6-1 นะครับ ถือว่าเป็นบอลสูงได้เลยทีเดียว แถมได้พักเอาตัวน่าจะเอาตัวสำรองเล่นบอลถ้วยแน่นอนนะครับ ฝั่งทางเยือนก็ยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับ งั้นวันนี้ผมฟันธงให้ เล่นสูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับผมคู่อาเลซุนนะครับ เราก็จะไปวิเคราะห์คู่ อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นคู่ลาลิก้าสเปนนะครับ คู่อาราเบสนะครับ พบแอมลิกนะครับ เรทราคาเริ่มต้นมาที่แอมลิกนะครับ ต่อครึ่งครบลูกนะครับ ตอนนี้ราคาเปิดมาไหลไปที่ลูกหนึ่งนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับ แข่ง 5 นัด ส่วนแอมลิกนะครับ ชนะ 4 เสมอ 2 นะครับผม อยู่ที่ 2 นะครับ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ ก็แพ้ให้เอสปันยอนไป 0-1 นะครับ ฝั่งแอตเลติโกมาดริดนะครับ ก็ชนะ เกนตาเฟ่นะครับ นอกบ้านนะครับ 2-1 นะครับ ผมไม่ค่อยได้วิเคราะห์บอลเอดิแคปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมชอบแอตมาดริดมากเลยครับ เจอบวยแถม ยังไม่มีแต้มนะครับ น่าจะเก็บชัย ตีขึ้นที่ 1 ได้นะครับผม ฟันธงให้อยู่แอเมริกนะครับ ต่อลูกหนึ่งนะครับ มีแน่ๆลูกหนึ่งนะครับลุ้นลูก2เอานะครับ สเต็ปเราก็ได้ลงไว้ในเว็บไซต์ Thscore เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Facebook ของผมยังไงก็ฝากติดตาม Facebook เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ